หมายกำหนดการรับเสด็จ ในหลวงพบชาวลุมพินีกรุงเทพมหานคร ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ขอเชิญชวนพสกนิกรชาวไทยเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปในการ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ตามวันเวลาสถานที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น วชิราวุธวิทยาลัย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สอง เวลา สิบเก้านาฬิกา ลานพระบรมราชานุสรณ์ รัชกาลที่ หก สวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ประชาชนที่เดินทางไปเข้าเฝ้ารับเสด็จ โปรดแต่งกายสุภาพ ผ่านจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างและใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลา เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัย และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ทรงพระเจริญ รักษาความมั่นคง ทรงพระเจริญ ประเทศชาติไว้ ทรงพระเจริญ
รักษาพระองค์พระเจ้า
ทรงพระเจริญ ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูก อะไรที่มันผิด